สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคย คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ Isuzu TFR รถปี 2535 นะคะ หรือปี 1992 ค่ะ เรามาดูสีสันรอบคันกันนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ สีเดิมๆบางๆค่ะ มีความฉ่ำวาวมากๆเลยค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นเลยนะคะคันนี้ ดอกยางยังเหลือลึกค่ะ ได้เป็นล้อแม็กไปด้วยนะคะ ช่วงล่างแห้งๆนะคะคันนี้ มียางอะไหล่ให้ด้วยค่ะ ขับขี่ดีค่ะ ขับขี่ไม่มีวอกแวกเลย พร้อมกระบะแม็กไลเนอร์นะคะ ล้อกระบะสวยงามค่ะ ล้อกระบะไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุค่ะ นี่นะคะ ภาพช่วงล่างแห้งๆกันเลยนะคะ คัสซีสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ภาพช่วงล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล 90 แรงม้านะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดาค่ะ ห้องเครื่องสะอาดนะคะ มังกรทองของเรา รับรองประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ เดินทางไกลสบายนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอค่ะ ขับขี่ดีค่ะ น้ำไม่ดันเลย มุมต่างๆเดิมๆนะคะ เพจหน้าก็เดิมๆค่ะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในสะอาดมากๆเลยค่ะ มุมประตูทั้งสองฝั่งเดิมๆนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบค่ะ แผงประตูสวยงามนะคะ นี่นะคะ มุมต่างๆเดิมๆรถไม่เคยชนหนักนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ มีขาดเล็กน้อยนะคะ เจ้าของทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ คอนโซลสวยงามนะคะ ไมล์ขึ้นครบนะคะ ไฟติดครบทุกดวงค่ะ แผงประตูสวยมากๆนะคะ ประตูไม่มีตกเลย คันนี้ภาษีพรบปี 2569 เลยนะคะ ใช้กันอีกยาวๆเลย เอกสารพร้อมโอนนะคะ เป็นชุดโอนลอยค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้คุ้มมากๆแน่นอน เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 79,000 บาทค่ะคันนี้ รถอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ มีบริการจัดส่งค่ะ ค่าส่งคิดตามระยะทางอยู่อำเภอเมืองค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 0836304181 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ